สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาผสมดินให้เพื่อนๆ ลองนำไปใช้ดูนะครับผม อันนี้จะเป็นสูตรที่ผมคิดเองนะครับผม สูตรตามหนังสือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆ แค่นั้นเอง เผื่อเป็นทางเลือกเนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะชอบ แต่สูตรของผมมันก็อาจจะไปซ้ำกับคนอื่น อันนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปดูใครมา แต่ไม่แน่ใจว่ามีคนทำไปแล้วหรือยังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาใบมะขามกันก่อน ไปตามหาใบมะขามกันครับ ไป หลังจากขับรถมาสักระยะหนึ่งก็มาถึงต้นมะขามแล้วนะ ต้นมะขามอยู่ริมนาเลย ต้นมะขามสวยมากเลยต้นนี้ เพื่อนๆลองดูสิฮะ โอ้โห กิ่งก็สวยเลยนะ ผมว่า ก่อนอื่นเราก็มีคาดมาด้วยอันนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคาดที่เป็นคาดละเอียด เอ่อ ที่ซี่เขา เอ่อ ชิดกว่านี้ก็จะดีครับ แล้วก็จะคาดคาด
Okay.
เอ่อ พวกกิ่งไม้ พวกเศษท่อนไม้นะครับ หรือพวกขยะ
Okay.
ถ้าเมื่อ ถ้ากรณีมีขยะนะ เราก็จะคาดคาดออก ให้เหลือแต่ใบไม้นะครับ เพื่อความรวดเร็ว อันนี้รอยผม รอยผมกวาดไปบ้างแล้วนะ ทางเนี้ย เดี๋ยวเรามาทางนี้กัน แถบนี้ผมยังไม่ได้กวาดเลย อันนี้ผมได้ขอ ได้ขอเจ้าของนาเขาไว้แล้วนะครับ พอดีคนรู้จักกัน ผมก็เลยขอ ขอว่าขอใบมะขามได้ไหม อะไรอย่างนี้ เขาก็บอกไปกวาดเอาเลย
Okay.
เราสางเอากิ่งไม้ที่ยาวๆออกก่อนนะ แต่ที่คนเป็นท่อนเล็กๆ เราก็ใส่ไปได้นะ ใส่ไปได้ไม่เป็นไร โอ้ ตรงนี้หนาแน่นเลย เก็บหอยเอาก่อน แล้วก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอาไปกองไว้ที่โคนให้กับเขานะครับ ให้กับเจ้าของนาเขาจะได้ไม่ว่าเราทำเลอะเทอะ แล้วกวาดมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็ ตักใส่กระมัง วันนี้กวาดได้เยอะเลยนะครับ ผมมากวาดไปแล้วรอบนึง แล้วก็เอาหญ้าสด เศษกิ่งไม้ออก หรือเราไปเลือกที่บ้านก็ได้นะ ก็ใส่กระมังไป
Okay.
นี่นะครับ ลักษณะของดินใบมะขาม ตรงนี้จะดีมากเลย ตรงนี้ตรงที่ป่นๆอย่างเงี้ย ส่วนที่ไปเป็นใบสดๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้เลยผมแนะนำให้ให้ ให้เทกองไว้สัก สองอาทิตย์นะครับ ให้ใบสดๆเขาแห้งก่อนเนาะเนี่ย ผมกวาดได้สองกองนะ แต่อีกกองนึงผมจะ อีกกองนึงอยู่ตรงนู้น อีกกองนึงผมจะ อีกสองอาทิตย์เดี๋ยวผมค่อยมาเอา ผมกวาดกองไว้ เอาไปแค่ เอาไปแค่ใช้ก่อน เนี่ยครับ ถ้าเป็นป่นๆ เนี่ยครับ ป่นๆดำๆเงี้ย ใช้ได้เลยครับผม เอาไปผสมได้เลย
Okay.
แต่วันนี้ที่ผมเอาไปผสม ผมมีอยู่แล้วไง มีอยู่แล้ว อ่ะ ไป เราได้ดินใบมะขามละ เราก็จะร่อน ร่อนใบมะขามนะครับ เอาแต่ดินแล้วก็ใบมะขามนะ พอดีอันนี้ผมเอาใบมะขามที่ผมไปกวาดมาอาทิตย์ที่แล้ว ผมไม่ได้เอาคาดไป ก็เลยจะติดกิ่งไม้มาเยอะ ก็เลยต้องมาร่อน แต่ที่ผมไปกวาดมาเมื่อสักครู่ที่เพื่อนๆเห็น อันนั้นผมจะเก็บไว้ใช้อาทิตย์หน้านะครับ รอให้ใบที่มีใบเขียวปนแห้งก่อน ก็จะออกมาลักษณะนี้ อ๋อ มีหอยด้วย แล้วก็จะมีแมลงอะไร วิ่งกันเต็มเลยนะครับ แมลงที่อยู่ใต้ดินใบมะขาม ก็จะได้ดินใบมะขามออกมาลักษณะนี้ครับ มีดินแล้วก็ใบมะขามที่ย่อยสลายแล้วร่วนซุย อันนี้พร้อมใช้ใช้ได้เลยครับ เราก็ได้วัสดุปรุงดินครบแล้วนะครับผม หนึ่ง ดินร่วนซุยครับ จริงๆถ้าเป็นดินแห้งแล้วร่วนซุยกว่านี้จะดีนะครับ อันนี้ผม เร่งด่วนก็เลยได้มา ลักษณะนี้นะครับผม ถ้าเป็นดินแห้งร่วนซุยป่นๆเลยอ่ะจะดีครับ แล้วก็ดินอีกอันนึงที่ผมอยากลองมากเลย ผมไปอ่านเจอในหนังสือ นะครับ เขาเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีเวลาเปลี่ยนกระถาง ให้ใช้เป็นดินเหนียว ดินเหนียวแต่ว่าเอามาตากให้แห้งเลยนะครับ แห้งสนิทแล้วทุบให้ป่นเป็นผงๆเลยครับ อันนั้นผมอยากลองมากเลย
Okay.
พอดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปขุด ไปขุดแล้วมาตากดินตากแห้งไว้ และอยากลองมากเลยอันนั้นน่ะ สอง ใบก้ามปูครับผม ใบก้ามปูของผมที่มันป่นอย่างนี้เพราะว่าผม ปั่นนะครับ ปั่นหรือบดให้มันป่นอย่างนี้ฮะ ให้เขาป่นอย่างนี้เลย จะนุ่มๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพาเพื่อนๆ ปั่นหรือบดใบก้ามปูนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อเครื่องบดนะ เพราะว่าผมเน้นประหยัด อันนี้จะมี เศษปุ๋ย เอาปุ๋ยละลายช้าอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีดินเก่าที่เทออกเอาออกมาปั่น เพราะผมลองลองหลายอย่างลองแบบไม่ปั่น เป็นใบก้ามปูเลย มันไม่ work ครับ แล้วก็ผสมแบบแฉะๆ ส่วนตัวผมรู้สึกมันไม่ work นะ ผมก็เลยเอาออก เปลี่ยน เปลี่ยนดินใหม่ แล้วก็ดินเก่าผมก็ไม่ได้ทิ้ง ตากแดดให้แห้ง ราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทิ้งไว้ แล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ เอามาปั่นรวมกับใบก้ามปูอันใหม่
Okay.
สังเกตจะมีชิ้น ชิ้น เอ่อ กาบมะพร้าวสับ หลังๆผมไม่ได้ใช้แล้วนะกาบมะพร้าวสับ เพราะมันต้องแช่น้ำ ถ่ายน้ำทุกวันนะหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วผมรู้สึกว่าพอมันไปเจอน้ำแล้วอบอยู่ในตู้มันมีกลิ่น ผมไม่ค่อยชอบกลิ่น ผมก็เลยหลังๆไม่ได้ใช้ละ ไม่ได้ใช้ก็ work ครับ สวยงามเหมือนกัน สามจะเป็น ดินใบมะขามครับที่ร่อนแล้วนะฮะ ร่อนก็คือเอากิ่งไม้ที่มันใหญ่ๆ ออกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมี
Okay.
มีคาดที่เป็นคาดแบบซี่ละเอียดไปคาดคาดพวกเศษไม้ออกก่อนก็เราก็ไม่ต้องมาร่อนครับ แล้วก็สี่ จะเป็นแกบดำนะครับผม แกบดำ เดี๋ยวอัตราส่วนผสมถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันผมจะขึ้นให้ที่ข้างๆหน้าจอนะว่าผมใส่อะไรประมาณเท่าไหร่เนาะ
Okay.
แล้วก็ที่ผมใช้ตัก ผมก็จะใช้เป็นกระถาง กระถาง อันนี้น่าจะเป็นกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมั้งครับ ถ้าเพื่อนๆใช้อะไรตักก็ใช้อันนั้นตวงทุกทุกทุกอันนะครับ หมายถึงว่า เราใช้อันนี้ตัก เราก็จะใช้อันนี้แหละ เป็นตัวตวงนะครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันเลย อันแรกผมจะ เริ่มตัก ใบก้ามปูปั่นนะครับ ย้ำนะครับใบคำปูปั่นจริงๆฮะมันจะฟูๆแปลกๆใช่ไหมคือคือผมปั่น อันนี้ใส่ไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ หากเสียงมันไม่ชัดเจนยังไงผมต้องกราบขออภัยจริงๆด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อไมค์มาเลยครับผมผมต้องกราบขออภัยจริงๆต่อไปผมจะตามด้วย ดินใบมะขามนะครับ สี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม อุ้ยมีกิ้งกือด้วย นี่กิ้งกือครับ เมื่อก่อนผมกลัวมากเลย หลังๆปลูกบอนสีเจอบ่อยครับเลยกลายเป็นไม่กลัวไปแล้ว สี่ อ่า แล้วต่อไปก็คือดิน ดินร่วนนะครับอันนี้มันชื้นไปหน่อยครับจริงๆต้องแห้งนะ มันชื้นไปหน่อย ดินนะครับ ดินสองนะครับอันนี้หนึ่ง ดินเหนียวทุบนี่ผมอยากลองมากเลยครับผม ต้องลองให้ได้ดินเหนียวทุบเนี่ย สองนะครับดินผมใช้สองนะครับ ต่อไปแกบดำ แกบดำครับ หนึ่ง สองครับแกบดำผมใช้สองนะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนึงผมอาจจะพูดละเอียดหน่อยนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทันเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงข้างจอนะครับว่าอันไหนใส่เท่าไหร่
Okay.
ถ้าเพื่อนๆต้องการผสมเยอะกว่านี้ก็คูณสองไปเลยนะครับ คูณสองไปเลยอย่าง ใบก้ามปูก็แปด ดินใบมะขามแปด ก็คือก็คือคูณสองไปเลยครับ ดินร่วนก็จะกลายเป็น สี่ แล้วก็ แกบดำก็จะกลายเป็นสี่นะครับถ้าเพื่อนๆ ต้องการใช้เยอะๆนะฮะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี้กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ มือเดียวครับ สังเกตไหมครับเพื่อนๆ จะเป็นฟูๆ นุ่มๆ อันนี้ผมรู้สึกว่า work มากเลย จากที่ได้ลองใช้ดูนะครับ ผมชอบมากๆเลย ผมก็เลยไล่เปลี่ยนหมดเลย อันไหนที่เป็นดินสูตรต่างๆที่ผมได้ผสมไปใช้นะครับ ผมก็ไล่เปลี่ยนเกือบจะหมดแล้ว เกือบจะครบทุกต้นแล้วนะครับ เปลี่ยนมาใช้สูตรนี้เลย ผมรู้สึกว่าลงตัวสุดๆ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะให้ดูนะครับ ความต่าง ความต่างของดินสูตรที่ผมผสมให้ดูนี้กับ อันนั้นก็คือสูตรทั่วไปแล้วกันเนาะ ผมจะพูดอย่างนั้นดีกว่า ผมขอยืมคำคุณวีมาใช้นะครับผม เกษตรไม่มีคำว่าถูกว่าผิดนะครับผม เกษตร ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับ แต่อะไรที่ผมลองใช้แล้วมัน work ผมก็จะมาแชร์ต่อ มันดีผมก็จะมาแชร์ต่อเพื่อนๆเนาะ ก็คือลองแล้วต้องลองแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู คลิปต่อไปจะเป็นต้นที่แบบ มันจะมีอยู่ สองกระถางที่อีกกระถางนึงอ่ะเป็นใช้ดินสูตรนี้แล้ว อีกกระถางนึงก็เป็นสูตรทั่วไป ผมจะใช้คำว่าสูตรทั่วไปเนาะ ตามที่ได้ลองใช้ดู จะเห็นความแตกต่าง ผมไม่ได้ใช้อะไรนะครับ หมายถึงว่าพวกผงชูรสหรือเป๊ปซี่อะไรต่างๆนานานะฮะ ผมไม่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 ได้ลองใช้เลย ไม่กล้าลองเหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองแล้วดีก็ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ เผื่อผมจะได้ลองใช้บ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ คนไปคนมา คนไปเรื่อยๆ เนี่ยเริ่มเข้ากันแล้วครับ จะเป็นนุ่มๆแบบนี้เลย พอเรากำให้แน่น คลายออกมาก็ยังนุ่มอยู่นะครับ จะออกเด้งๆหน่อยครับ
Okay.
ลองไปทำใช้ดูนะครับผม แต่กระแสบอนสีเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจะดีแบบนี้อีกนานแค่ไหน จะยั่งยืนไหม เพื่อนๆก็ที่มองเป็นธุรกิจก็อย่าเพิ่งทิ้งงานหลักนะครับผม ให้มองเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมไปอย่างนี้ดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งไปทิ้งงานหลัก
Okay.
ลาออกจากงานมาแบบปลูกบอนสีเลย ลงทุนกับบอนสีทั้งหมด อันนี้ผมก็ ไม่แนะนำนะครับ หรือว่าก็แล้วแต่แล้วแต่ความคิดของใครนะ ไปห้ามกันไม่ได้นะครับ ก็ทำได้เลยครับ ก็อย่าอย่าเพิ่งไปทิ้งงานหลักแล้วกันเนาะ
Okay.
อะไรที่เราเริ่มด้วยความรักมันจะย่อมดีเสมอนะครับผม ก็คือเรามองเขาทุกวันแล้วรู้สึกสวยแล้วรู้สึกชอบย่อมดีเสมอครับ ดียังไงฮะ ก็คือว่าเวลาที่เพื่อนๆได้ขายบอนสีใช่ไหม ถ้าต้นไหนไม่สมบูรณ์เราก็จะบอกลูกค้าเลยว่าต้นนี้อย่าไปเลยไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ย พี่พี่ที่ผมซื้อของเขาประจำเขาจะบอกผมตรงๆเลยว่าน้องเป็นตอนนี้น้องป่วยน้องเป็นโรคอย่าเพิ่งเอาไปเลย แต่ผมก็เอามานะ เพราะว่าผมก็เอามาดูแลรักษา ถ้าเกิดเราเริ่มด้วยความรักอย่างพี่คนที่ผมไปซื้อบอนสีเขาประจำอ่ะเขาก็จะบอกผมเลย แล้วโทรไปถาม ก็จะมีคำแนะนำตลอดเลย ผมก็รักต้นไม้ไง ผมก็อยากให้ต้นไม้เขาถึงไม่ใช่ต้นไม้ของผมนะ อยากให้ต้นไม้เขาเติบโตงอกงาม สวยงาม แค่นั้นผมก็มีความสุขแล้วครับ นี่ก็เข้าที่แล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนะ ดูผมกำปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะ ดินจะชื้นชื้นหน่อยๆนะครับ ผมไม่ได้ใช้น้ำเยอะนะครับ ผมจะใช้นิดหน่อยแค่ชื้นๆไงผมชอบมากเลย เวลาเราเปลี่ยนกระถางหรือเติมดินเงี้ย มันสะดวกสบายนะครับผม
Okay.
มันง่ายต่อการทำงานครับ มันจะไม่เลอะเทอะมาก ผมจะใช้แค่นี้เองประมาณนี้แหละชื้นๆแค่นี้พอ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูประสบการณ์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยซื้อบอนจีนมานะครับ ตอนที่ผมเล่นบอน ผมเริ่มเข้ามาเล่นบอนเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนบอนจีนไหนบอนไทย ถามเขาว่าอันนี้อะไรก็คือเขาบอกสตรอเบอรี่สตาร์แต่ก็ไม่ได้รู้นะว่าจีนหรือไทย ก็ซื้อเข้ามา ซื้อมาทีแรกก็ยังไม่รู้ว่าจะทำเขายังไง ก็มียุบไปเยอะเหมือนกันครับ แต่ต้นที่รู้ทันก็เริ่มทดลองก็รอดปลอดภัย แต่ผมจะมาแชร์นะว่าทำยังไงให้บอนจีน อันนี้เห็นปุ๋ย เห็นปุ๋ยไหม อันนี้จะเป็นจากดินเก่า บอนทำไงให้บอนจีนอ่ะ แข็งแรง โตไว แล้วก็ใบสวย ใบตึงเหมือนคล้ายๆกับบอนไทยนะ
Wow.
ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนแหละที่ที่ซื้อบอนจีนมานะครับผม ซื้อมาอาจจะโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย ในเมื่อเราได้เข้ามาแล้วเราก็ดูแลเขานะครับ อย่าเพิ่งไปแอนตี้แล้วก็ทิ้งต้นไม้ไปว่าเป็นของจีนอะไรเงี้ยนะฮะ สงสารต้นไม้นะครับ ไหนๆเราซื้อเข้ามาแล้วเราก็ดูแลเขาให้สวยงาม เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูคลิปหน้านะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ รับรองว่า work แน่นอน ถึงแม้จะยุบไปแล้ว
Okay.
เหลือแต่หัว เหลือแต่ตอ ก็ฟื้นกลับมาสวยงามได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราได้บอนจีนมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีเขี้ยวถ้าเกิดเป็นต้นที่โตแล้วนะครับเขาจะเริ่มมีเขี้ยวเล็กๆเล็กๆเนี่ย เราสามารถแยกเขี้ยวได้ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูคลิปหน้าผมแยกไว้แล้วแหละผมแยกไว้แล้วก็ งอก โตแล้วแหละอยู่ในกล่องผมแยกจากกล่องไปลงกระถางบ้างหลายต้นแล้วแต่อายุน้องยังไม่ได้นะหมายถึงว่ายังผ่าหัวไม่ได้แต่ผมเห็นเขามีเขี้ยวแล้วบังเอิญเขายุบ ทิ้งใบยุบจนแทบไม่เหลือใบแล้วไม่เหลือเลยเหลือแต่หลอดหลอดก็แกนครับหลอดที่โผล่มาก็ แกนไม่ยอมโตไปไหนผมก็เลยกลัวเขาตายผมก็เลยจับจัดการ แซะเขี้ยวออก แซะเขี้ยวออก แล้วก็งอกขึ้นมาเป็นบอนสีหลายๆต้นคือหนึ่งต้นมีหลายเขี้ยวมากเลย <laughs> ก็เลยโชคดีไปแล้วก็ที่ยุบเหลือแต่หลอดแกนๆก็ ไม่ตายนะครับ ไม่ตายตอนนี้ก็มี สามสี่ ใบละ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูคลิปหน้านะครับ
Okay.
และส่วนที่ เอ่ออีกอีกต้นนึงหลายต้นเลยแหละอันนี้บ้านที่ ผมไม่ได้ไปเอาจากบ้านพี่ที่ผมซื้อประจำนะผมไปซื้อเขาน่าจะสองสามครั้งมั้งอันนั้น คือที่บ้านเขาจะส่วนใหญ่จะเป็นโรคเยอะเลย อันนั้นก็ ยุบเหมือนกันเป็นโรคอันนั้นนะเป็นโรคเป็นบอนไทยนะครับแต่เป็นโรค ยุบโกนใบตอนนี้ก็ฟื้นกลับขึ้นมาแล้วครับหลายต้น มีองค์หญิงน้อย มี คุณชายอะไรบ้างหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างแล้วก็ อีกอันนึงที่เขาบอกผมว่าเป็นอะไรนะ มงกุฎเพชรแต่ผมไปให้พี่เจ้าของฟาร์มดูแล้วนะครับเขาบอกไม่ใช่เขาบอกว่า เป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะครับผมแอบช็อกนิดนึง <laughs> โอเคครับผมถ้าไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า นะฮะอ๋อแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าก่อนที่จะเป็นคลิปของดูแลรักษาบอนจีนหรือว่าบำรุงบอนจีนให้โตนะครับ อย่าเพิ่งแอนตี้ผมนะผมก็ไม่ใช่ว่าไม่สนับสนุนของไทยนะตอนนั้นที่ซื้อมาก็คือไม่ไม่ไม่รู้ รู้แค่ว่าสตรอเบอรี่สตาร์รู้แค่ว่านิวเวฟรู้แค่ว่า บับเบิ้ลแดงแค่นั้นเอง ก็ซื้อมา อย่างนั้น นะครับผมยังไงผมก็สนับสนุนของไทยอยู่แล้วครับ บอนไทยยังไงต้องไปไกลถึง ดาวอังคารให้ได้นะครับผมโอเคครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนถึงคลิป ดูแลต้นบอนจีนผมจะเป็นคลิปอ บอกตัวยาทุกตัวที่ผมใช้ ทั้ง ทั้งอินทรีย์ทั้งอะไรนะทั้งชีวภาพทั้งเคมีนะครับผมใช้ควบคู่กันไปเลยนะครับบอนสีใช่ว่าอยู่ในตู้แล้วจะปลอดโรคปลอดแมลงนะครับไม่จริงนะฮะอันนี้ไม่จริง มันไม่ได้ปลอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ต้องมีฉีดกันบ้างครับ ไม่ฉีดเลยเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ผมย้ำเลย ผมกล้าพูดเลยนะครับ เพราะว่าผมลองแล้วนะฮะ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับผมสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปลองผสมใช้ดูนะครับ สูตรนี้ โอเค work แจ่มแน่นอน รับประกันครับผม อันนี้ลองแล้วนะครับ พูดอีกแล้ว ลองแล้ว โอเคครับผม สวัสดีครับ